วันนี้ครับผมจะมารีวิวของใหม่ครับเป็นปืนพกตามที่มีคนขอมา และก็จะนำไปลงสนามจริงครับ มาดูกันว่าปืนพกเนี่ยจะยิงสู้เขาได้ไหม แค่นั้นไม่พอครับ มุมกล้องใหม่ของปืน M4 มีมาเพิ่มแล้วนะครับ เพราะงั้นไปลุยกันเลยครับผม
โควิดปะเนี่ย
ไม่เป็น
ผมไม่รู้
เอาดี
เพิ่งตรวจเมื่อเช้า
ตัวเช้าไม่เป็นนะ สวัสดีครับทุกคน โยคนไม่คอยครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์วันนี้ผมมา
ครับ
น้องในทีมนะน้องในทีมผมชื่อทรงครับก็เป็นน้องที่เจอกันตอนเล่นบีบีกันหลังจากที่ไม่ได้เล่นมา4 ปีไปเล่นที่เซียก็เลยเจอกับทรงแล้วก็เจอกับไอ้น้องก๊อฟ
ใช่ ใช่ครับ
ในคลิปที่แล้วก็คือไอ้คนที่เล่นปืนพกกับผมนั่นแหละวันนี้นะครับผมพาทรงมาเพื่ออธิบายปืนที่ผมใช้เพราะว่าทรงนี่แหละเป็นคนประกอบให้ผมทั้งกระบอกเลยเนื่องจากว่าคลิปที่แล้วอ่ะผมบอกข้อมูลอะไรหลายอย่างมันผิดไปแบบ มั่วไปหมดเลยเนื่องจากว่าผมอ่ะไม่ได้รู้จักปืนจริงๆแต่ว่าวันนี้เราจะพาผู้เชี่ยวชาญมาดูเลยแล้วกันโอเคกระบอกแรกปืนหลักนะครับปืนหลักก็คือปืนยาวมันอยู่ในตระกูลอะไรนะ M4 ป่ะ
M4 ครับผมเป็นของยี่ห้อ G&G นะครับผม
body มันคือ G&G การที่จะประกอบปืนนี้ได้มันจะต้อง custom จากหลายๆส่วนนะครับคือเราไม่ได้ซื้อปืนมาแบบซื้อ G&G มาแล้วเป็นแบบทั้งอันอย่างนี้ไม่ใช่แต่ว่าการที่เราจะได้
ใช่
body มาก็คือเขาเรียกว่าอะไรล้มปืน
เป็นการล้มปืนครับเป็นล้มของใหม่มาไปซื้อจากร้านมาครับมือหนึ่ง แล้วก็เพื่อมาเอา body
ใช่แล้วก็ถอดหน้าออกถอดท้ายออกถอดออกแทบจะหมดเลย
มันเขาเรียกว่ามันเป็นการ custom ใหม่หมดเลยครับผม
อ่าฮะ
จากสภาพของเดิมก็จะเป็นแบบคล้ายๆประมาณกระบอกนี้ จะเป็นประมาณกระบอกนี้นะเพราะว่าแต่
เนี่ยให้กล้องนี้ดูให้กล้องนี้ดู
ตัวเนี้ยมันเป็นคนละยี่ห้อตัวนี้เขาเรียกว่า
อ่า
Alias M4 นะครับผมเป็นรุ่นนี้เป็น
อ่า
Micro Swiss
อ่า
เป็นปืนเดิมๆแค่เพิ่มเติมแค่มีท่อในที่ปรับแต่งมาเป็นท่อรีดนะครับผมแล้วก็เป็นตัว dot
ตัวดอก
M Top นะครับแล้วก็เป็น
ใช่
Taser Lighter นะครับตัวนี้เป็นตัวบลูทูธด้วย
ก็คือไอตัว lighter เนี่ยที่ทุกคนเห็นในคลิปว่าผมยิงออกไปแล้วมันกระสุนมันเรืองแสงอ่ะก็คือนี่แหละนะเป็นนวัตกรรมของเขานะครับส่วนการทำงานยังไงก็ไปหา YouTube ดูเองกูไม่พูดแล้วแต่หาว่ากูมั่ว อ่ะกระบอกหลักของเรา ใส่อะไรไปบ้าง
เริ่มจากอันนี้ตัวปืนเป็น Body G&G CM16 นะครับ แล้วก็เป็นการตกแต่งภายในทั้งหมดแล้วก็ภายนอกทั้งหมดด้วย ตัวนี้เป็น 1 คือ Body G&G ไล่จากข้างนอกก่อนนะครับก็จะเป็นราง SLR อลูมิเนียมที่สามารถไดสีได้ก็จะเป็นไดสีสีเขียวจากตอนแรกเป็นสีดำนะครับ ส่วนท่อนอกตัวนี้เขาเรียกว่าท่อคาร์บอน
ก็คือท่อนอกไม่ใช่ท่อที่กระสุนผ่านมันจะมีท่อในอีกใช่ไหม
ไม่ใช่ครับผมเป็นตัวท่อที่ไว้ประคองท่อในอีกทีหนึ่งครับ มันเป็น pure carbon แท้เลย
ก็คือในน้ำหนักเบา
ใช่น้ำหนักเบาทนทานด้วย ส่วนท่อในก็จะเป็น ท่อรีด KM นะครับผม
ทำไมต้องเป็น KM KM คือดีที่สุดในตารางแล้วปะ
มันอยู่ในเกรดหัวตารางครับผมตีว่าเรียกว่าหัวตารางเลยดีกว่า
ของดีว่างั้น
ของดีของดีของดีจากแบรนด์ชั้นนำเลย ตัวนี้ก็จะเป็นอย่างที่เราบอกเป็น body G&G
ล้มปืนมา
ข้างนอกเป็นวัสดุ CNC ทั้งหมดทั้งปลดแม็ก อันนี้เป็นการปลดแม็กนะครับ เป็นการใส่แม็กปลดแม็กไว้นี่
เวลาเรากดก็คือได้สองฝั่ง
ใช่เดี๋ยวจะทดสอบให้ดูนะครับ
ได้สองฝั่งเลย
อันนี้ เราใส่เข้าไปมันจะเป็นตัวล็อกนะครับ
กล้องอยู่นี่นะ
นี่ ใส่เข้าไปปุ๊บ ก็จะเป็นสภาพนี้ เราจะดึงแม็กไม่ออก เห็นไหม แล้วเราก็ปลดตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นปลดแม็กสองฝั่ง คือเราจะปลดแม็กฝั่งนี้ก็ได้ ฝั่งนี้ก็เป็นอย่างเงี้ย กดตรงนี้นะครับ มันก็จะดึงออก ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นเหมือนกัน ก็คือนี่กดตัวนี้ มันจะอยู่ใกล้มือเวลาเรายิงนะครับ เรายิงอยู่อย่างนี้
ก็คือกดได้ทั้งมือซ้ายและมือขวานั่นแหละ
ถ้าเราลูกหมด ใช่ ถ้าลูกเราหมดเราแค่กดตัวนี้ปุ๊บ มันก็จะออกไปเอง นี่ครับ
ใช่
ไกตัวนี้เป็น CNC ของ Lanset นะครับผม เป็นไกตรง แล้วก็เป็นวัสดุข้างในมีลูกปืนด้วย มันจะทำให้การยิงมัน smooth ขึ้น
ไม่ต้องกดหนักแตะนิดๆหน่อยมันก็จะ
ไม่ต้องกดหนักมันจะลื่น ลื่นมาก
ไปเร็ว
นี่ก็จะเป็นพวกของ accessory สวยๆ สีเขียวนะครับผม
อันนี้คือแต่งสวยละ
แต่งสวย เรามาถึงภายในกันครับผม ภายในตัวนี้ก็อย่างที่บอกเป็นท่อ KM hop ตัวนี้เป็น hop แม็กคริสต์มาสนะครับ เป็นตัว limited ของปีนี้นะครับ
ตั้งให้เขาดู
ตัวนี้นี่ตัวสีแดงๆนะครับ
ตรงนี้
จะเป็นตัวนี้ แล้วจะเป็นเสื้อเกียร์ CNC ของ BR นะครับผม
ขี้เกียจแกะให้ดูเอาเป็นว่าไปหารูปดูเอาแล้วกัน
เอาไปหารูปดูแล้วกันนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นเสื้อสูบที่ทำให้ลูกสูบนั้นดันกำลังอัดเข้าไปเพื่อดันลูกกระสุนผ่านนะครับ มันเป็นลมสั่งการโดยไฟฟ้า แล้วหัวใจหลักก็คือบอร์ดครับผม ตัวนี้เป็นบอร์ดไททันนะครับ อยู่ของแอดเกตนะครับผมไททัน
คือปืนที่มีบอร์ดกับไม่มีบอร์ดมันจะต่างกันนะทุกคนเท่าอันนี้คือเท่าที่ผมรู้มานะก็คือปืนที่ไม่มีบอร์ดอะอย่างเอเลียสข้างบนนั่นคือธรรมดาข้างในเป็นเฟืองเป็นระบบเฟืองไม่ได้มีระบบคอมพิวเตอร์ข้างใน
ใช่ มันระบบคอมพิวเตอร์มันจะเป็นไฟฟ้าเหมือนกัน แต่ว่ามันต่างกันคือมันจะเป็น micro switch มันจะเป็นแต้มกดกดไอ้กดกดเอา ส่วนตัวเนี้ยมันจะเป็นเซนเซอร์แสง ใช้ไกในการสั่งการ กดปุ๊บเซนเซอร์แสงจะตรวจจับแล้วกระพริบแล้วจะยิงไปเลย แล้วก็จะมีเฟืองเป็นเฟือง BR 13 1นะครับ เรียง shim เรียงข้างในภายในหมดแล้ว ภายในตัวนี้ทำไว้เพื่อความแรง 350 นะครับผม
ไม่เกิ
ไม่เกินนี้
นนั้น แล้วมอเตอร์ล่ะ
มอเตอร์ตัวนี้เป็นตัว Warhead นะครับผม Warhead
สุดของตารางแล้ว Warhead
ก็เป็นรองตัวรองท็อป
ตัวรองท็อป
อีกตัวหนึ่งจะเป็นตัวโรนินนะครับผมอยู่ในตระกูล Warhead เหมือนกัน แต่ตัวนี้เป็นตัวรองท็อปทำไมถึงต้องเป็น Warhead 1คือรอบมันจัดครับผม 2 คือระบายความร้อนไวมาก
รอบจัดก็คือเรากด บออกได้ไวและอีกอย่างหนึ่งอ่ะปืนบางกระบอกอ่ะผมไปลองจับดูถ้าเกิดว่ามันเป็นมอเตอร์แบบธรรมดาอย่างเงี้ยร้อนมือเพราะว่ามอเตอร์มันอยู่ที่ด้ามจับนะครับยิงไปมาร้อนมือแต่ตั้งแต่ใช้ Wallhead มาไม่ร้อนเลย
แล้วรอบมันก็สูงมันไม่ทำงานหนักมาก
โอเคนี่ก็ทั้งหมดแล้วไหมวันนี้อ๋อมี
ก็
drop ท้าย
มี drop ท้ายตัวนี้ครับผมมันเป็นไว้ใช้ส่วนสำคัญของการใช้ dot ตัวนี้เพราะว่า dot ตัวนี้หนึ่งไม่มีขายกเวลาเราเล็งนะครับ เราไม่มี drop ท้ายมันจะเป็นประมาณนี้มันจะตรงมาเลย
หน้ากากจะติดนี่เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ดูว่าประโยชน์ของ drop ท้ายมันคืออะไรสมมติว่าผมใส่หน้ากากนี้ใช่ปะถ้าเป็นอย่างเงี้ยเขาเรียกไม่ได้ drop ท้ายเป็นปกติ
จะ ท้ายเดิม
ท้ายเดิมมันจะเรียงชิดเรียงกันหมดปัญหาคืออะไรรู้ป่ะ เวลาผมเล็ง dot นะครับ ดูดิติดแก้มเนี่ยผมมองไม่เห็นนะเว้ยผมมองไม่เห็นจริงๆนะคุณ
ต้องใช้คำว่ามองลำบากดีกว่า
มองโคตรลำบากเพราะมันติดหน้ากากเนี่ยผมต้องเอียงคออย่างเงี้ยเพื่อที่จะมองนะครับหรือไม่ก็ต้องไปหาอุปกรณ์อะไรก็ตามที่มันแบบยก dot ขึ้นมาแบบ
มันจะเป็นยก dot ให้สูงขึ้นมาหน่อยเพื่อที่เราจะอยู่ในการประทับแก้มเข้าที่แก้มตรงนี้เราจะมองเห็นพอดี
ใช่ แล้วเราก็จะเห็น บางสถานที่เขาจะไม่ให้ใช้หนึ่งเลยก็คือเรื่องของการได้เปรียบเสียเปรียบสำหรับผมนะผมมองว่ามันไม่ได้โกงขนาดนั้นแต่ว่าบางสนามบางสถานที่เขาจะแบบว่าเฮ้ยชุดต้องเต็ม
ใช่
ปืนต้องเหมือนจริงที่สุดต้องมีศูนย์หน้ามีอะไรอย่างเงี้ย
เขาเรียกว่าเน้นความ tactical
Tactical อันนั้นก็แล้วแต่จำแนกสายการเล่นนะครับเดี๋ยวเราค่อยมาพูดเรื่องนี้กันอีกทีdrop
อือฮึ
ท้ายเห็นปะเนี่ยมองเห็นโคตรง่ายเลยเนี่ยผมมองเห็น dot ละเนี่ยเพราะว่ามันมีพื้นที่และอันนี้มันยกสูงขึ้นแก้มมันก็เลยไม่ติด drop ลงมาแค่นี้เองแต่ว่าเวลาผมจะไปเล่นที่สนามไหนใช่ปะสนามไหนเขาไม่ให้ใช้ drop ท้ายอ่ะผมก็จะถอด drop ท้ายออกแล้วก็ใส่ให้มันเป็นเหมือนเดิมมันทำได้ก็แค่ถอดน็อตออกมาแล้วถอดอันนี้ออกแล้วใส่เข้าไปหรือถ้าเกิดขี้เกียจก็กระบอกนี้ไปเล่น
ก็คือเอากระบอกนี้ไปเล่น
จบ
อืม
แค่นั้นเองจบเรื่องปืนไป2กระบอกกระบอกสุดท้ายปืนพกครับทุกคนเอาปืนพกเข้ามาเลยอีกกระบอกหนึ่งก็คือปืนพก
ปืนพก ไฮคาปา
ใช่ ปืนพกไฮคาปานะครับ
5.1 โกแมทนะครับผม นี่เป็นของยี่ห้อโตเกียวมารุอิ
โตเกียวมารุอิขึ้นชื่อแล้วครับทุกคนก็คือ
ใช่ตัวนี้ขึ้นชื่ออยู่แล้ว
ของเดิมเขามาดีมากแต่ว่าผมอะถอดของเดิมมันออกถอดของเดิมมันออกถอดเอาสไลด์เดิมหาย
ตัวนี้เขาเรียกว่าท่อนอกนะครับสไลด์เดิม ตัวนี้เป็นสไลด์เดิมของ 5.1 นะครับผม ถอดออกเพราะว่าไม่สวยแค่นั้นแหละ
มัน ไม่มันมีเหตุผลนอกจากไม่สวยด้วยมันเป็นพลาสติกแข็งในระดับนึงแหละแต่ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะแตกเพราะอะไรเดี๋ยวเราค่อยว่ากันในระดับต่อไปอ่ะเรามาดูตรงนี้ก่อน
นี่
ก็เลยเปลี่ยนเป็นแบบเหล็กซะ
เรียกเหล็กไม่ได้อันนี้เขาเรียกว่าอลูมิเนียมเหมือนกันสามารถไดสีได้ตัวนี้เป็นของริมแคทนะครับผมเป็นตัวรุ่นไทเกอร์แคทตัวนี้
มันคือ อลูมิเนียม จริงๆตัวนี้เป็นตัวเก่าแล้วแหละผมอันนี้ผมไปได้มือสองมาสภาพมันเลยแบบมีรอยขีดข่วน
มือสอง ผ่านเขาเรียกว่าผ่านการใช้งาน
ผ่านการใช้งานในระดับหนึ่ง
ตัวนี้ก็มีการ fitting มาแล้วนะครับผมเป็นท่อนอกแล้วก็เป็นตัว guide rod ครับผมแล้วก็เป็นการเปลี่ยนสไลด์ แต่อันนี้ผมบอกก่อนว่าตัวนี้ผมไม่ได้ทำนะครับ
ไม่ทำอันนี้ผมไม่จ้างเขาทำมานะครับก็เนี่ยดูข้างใน มันก็จะมีเห็นว่าเขาจะเปลี่ยนยางลูกสูบบ้าง แล้วก็เปลี่ยนท่อ
เขาเรียกว่าไกลอดไกลอด
นอก ไกหลอดผมก็ไม่รู้ว่าเรียกอะไร ปกติอ่ะปืนอ่ะมันจะสไลด์ไปได้ไกลกว่านี้ แต่ว่าเขาใส่ยางลงไปประมาณกี่อันวะ
3 อันครับผมนี่ได้ถอดให้ดูเราดึงสไลด์ออกมาก่อนแล้วก็ถอดตัวนี้
ถอดเลย
แล้วก็มาดึงอันนี้
ใช่เพราะถ้าเป็น
นี่
ปืนปกติที่ไม่ได้ทำอะไรอ่ะสไลด์มันจะดึงได้ถึงนี่เลยเห็นป่ะ
นี่ครับผม
สไลด์มันจะดึงได้ถึงนี่
ตัวนี้มันเขาเรียกว่าสปริงไกลอด แล้วก็ยางกันกระแทกนะครับผมยางนี้ใส่อยู่ประมาณ4ตัว
ใช่
เพื่อการที่เวลาเรายิงมาเดี๋ยวลองให้ดูว่ามันจะเป็นยังไง
สไลด์มันจะเด้งกลับมาเร็ว
เราใส่กลับไปก่อน ใช
นะครั่บทุกคนที่เราพูดค้างกันไว้ทำไมจะต้องเปลี่ยนของเดิมมันไม่ดีหรอคือของเดิมมันดีอันดับแรกเลยคือไม่ถูกใจมันไม่สวย2คือมันเป็นพลาสติกมันกันแตกเพราะว่าวิธีการเล่นของปืนสั้นน่ะวิธีการทำงานมันน่ะมีอยู่2แบบอันดับแรกเลยคืออัดแก๊สเราสามารถอัดแก๊สเข้าไปที่ตูดของแม็กได้ใส่ปุ๊บ
ตัวแมกกาซีน
ชักยิงโป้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 งได้เลยมันจะมีอีกอันหนึ่งที่มันเป็นตัวช่วยทำให้ magazine เรายาวขึ้นก็คืออะแดปเตอร์
ยาวขึ้นและเยอะขึ้นด้วย
ใช่อะแดปเตอร์นั่นเองวิธีการทำงานก็คือใส่เข้าไป
ใส่
แล้วเอา magazine นี้มี150นัดนะ
แล้วก็ใส่แม็กตัวนี้
ใส่เข้าไปข้างล่าง มันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับเห็นป่ะ มันจะกลายเป็นแบบนี้
แต่ตัวนี้ถ้าเราจะเล่นอย่างนี้เราต้องใช้เป็นระบบลม HPA นะครับผมไม่ใช่แก๊สแบบ
ใช่
CO2 ทั่วไป
ใช่
เราต้องมานั่งพกเขาเรียกว่าถังลม HPA ตัวนี้
ถังลม HPA
แล้วก็สาย อันนี้กระเป๋ากินน้ำทั่วไปของนักวิ่งนะครับ
ใช่มันก็จะแบบเกะกะหน่อยอ่ะ
นี่เราก็จะเป็นใส่อย่างนี้เข้าไป
เนี่ยอุปกรณ์ทั้งหมดของมัน
มันก็จะเยอะแยะหน่อยเยอะกว่าปืนทั่วไปนิดนึงเยอะกว่าปกติก็คือเราก็ใส่ลมนี้เข้าไป
ใช่ เนี่ยยังมีลมอยู่ด้วย
นี่คือเรียบร้อยแล้ว ชักและยิง อันนี้คือเอามาลองไว้เผื่อมันมีลมนะครับ นี่จะเป็นการยิงอย่างนี้
ก็คือเราไม่ต้องอัดแก๊สเข้าตูดแต่ว่าลมอ่ะมันจะออกมาจากถังแล้วไล่สายมาเพราะงั้นความเกะกะมันก็คือเราต้องแบกไปแล้วก็มีสายอะไรติดอยู่ตลอด
ใช่ เซฟไว้ด้วย ปลอดภัยไว้ก่อน
แต่ว่าบางสนามเราก็ต้องดูด้วยนะครับเราบางสนามเขาไม่ได้ให้เล่นแบบนี้เพราะว่าคือดูดิมันเสียเปรียบจริงๆมันต่อแม็กยาวมาปกติอันเนี้ยใส่ได้ประมาณ30นัดแต่อันเนี้ยถ้าใส่เข้าไปคือ150นัดคือมันเยอะมากก็เวลาไปเล่นก็ไปถามสนามเขาด้วยว่าเขาให้เล่นไหม
ใช่ ให้เล่นไหม
ใช่ถ้าเกิดว่าสนามไหนเขาไม่ให้เล่นแบบแม็กยาวอย่างนี้ใช่ป่ะผมก็จะเอาอัดแก๊สแล้วก็ใส่เข้าไปเล่น
ใส่เข้าไปเล่นแทน
แค่นั้นเองเรื่องง่ายๆมีแค่นี้ easy ถ้าอยากทำปืนแบบสีเขียว
อือฮึ
หรือ custom ธรรมดาในราคาแบบ
ย่อมเยา
ย่อมเยาแบบว่าเปลี่ยนเล็กๆน้อยๆให้มันยิงดีขึ้นยิงสนุกปืนแบบ military sim ก็เล่นได้ก็ทำได้เหมือนกัน
ได้เหมือนกันครับ
ติดต่อส่งเลยครับติดต่อที่ LINE แอด
SONG100144 นะครับผม
คุยเรื่องราคาคุยอะไรกับทรงได้เลยวันนี้ก็นั่นแหละปืนที่ผมทำสีเขียวทุกวันนี้ก็ยังใช้ได้ดีอยู่ยังไม่มีปัญหาไม่ติดปัญหาอะไรเลยยิงได้สบายๆนะครับเดี๋ยวผมจะเอาไปแข่งด้วยนะครับเพราะงั้น add ไลน์นะครับคุยกับทรงได้เลยจบการรีวิวปืนเท่านี้เดี๋ยวเราไปลงสนามกันเลยครับทุกคนวันนี้ขอบคุณทรงมากครับ
ผมครับ
ไปลงสนามกัน let's go 3 4 5 6
ครั้งแรกลงสนามแรกเลยนะพี่ ลงสนามแรกเลยนะ เพิ่งเสร็จแล้วเอามาเล่นเลย
เอาเรื่อง สองคนมานี่ครับสามคนครับพี่สามคนใช่ไหมโอเคมานี่ครับเห็นไหมเห็นดีกว่าเนาะโอเคครับ ดูเพื่อนดูทีมด้วยนะครับดู
ขวาเลยกลับมาซ้ายอีกที
โดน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 
มีเวลาอยู่ครับมีเวลาอยู่ครับโอ้โห ตอนนี้หลังดูนะครับหลังดูนะครับบอกเพื่อนครับเรียนครับ อย่าอยู่ที่โลกครับ
โดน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 
เปลี่ยนมาเล่น M4 ปืนยาวบ้างครับ รอบนี้มีกล้องหน้าปืนมองหน้าตัวเองด้วยโคตรเท่ เดี๋ยวผมจะออกตัววิ่งเลย
เดี๋ยวพร้อมเกม3 2 1 เริ่มเกม
ขวาเม โดน ไม่โดนเหรอ
เดี๋ยวมีลงอีโดนนะครับอย่าตามเมื่อกี้กันมาครับโอ้โหดูครับแม่ แบกไกลๆวางครับแบกไกลๆวางครับ แบกไกลๆวางครับ เดี๋ยวช้าๆครับเดี๋ยวช้าๆครับอ้าวรอครับรอ เดี๋ยวช้าๆครับเดี๋ยวช้าๆครับ อย่ามัวโต้นะครับอย่ามัวโต้นะครับอย่ามัวโต้ไม่ได้ครับ อย่ามัวโต้ไม่ได้นะครับ อย่ามัวโต้ไม่ได้นะครับห้ามมัวโต้นะครับต้องถูกนะครับ
อยู่เดครับ
เอาเลยครับทุกคนเรื่อยๆโดนครับหมายครับโดนแล้วโดนแล้วครับโดนแล้ว ดีก่อนครับนี่ดีก่อนเอาปิดซ้ายดูครับปิดซ้ายดูเล็กคิวพอครับเล็กคิวพอแม่นเดียวเลย เด็กดีครับดีก่อนครับดีอ้าวโอ้โหต่อแล้วโอ้โหต่อ โอ้โหมา เด็กตัวช่วยครับเด็กตัวช่วยครับ โอ้โหครับเดี๋ยวไม่ได้ เดี๋ยวดูครับต่อแล้ว ดูน้ำมาเติมเลยครับ อีกแล้วดูครับ
โอ้ยพวกเดียวกัน ไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรต่อเลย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 
ไปครับไปครับเดี๋ยวครับไปโอ้โห ตามดูโดนสองครับโดนสองครับโดนแล้วครับโดนสองไม่โดนแล้วครับเดี๋ยวโดนแล้วสองครับ โดนแล้วครับโดนแล้วช่วยครับโดนแล้ว โอ้โหยิงเลยครับยิงเลย ไม่ไหม เด็กดีๆครับยังเด็กอยู่ เด็กดีๆครับโอ้ยเราโดนแล้ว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 เดี๋ยวดีครับ เดี๋ยวทำครับ ประมาณโดนแล้วโดนแล้วรอในห้องนะครับไปโดนแล้วรอในห้องนะครับเดี๋ยวเพื่อนไม่รู้นะครับเดี๋ยวเพื่อนจะทำนะครับ เดี๋ยวเพื่อนจะทำนะครับ เดี๋ยวเพื่อนไม่รู้นะครับ โดนต่อสีเขียวโดนสี่ครับโอ้โดนสี่ครับโดนกวาดไปสี่ โดนสามครับโดนสามครับโอ้ยังเหลือครับยังเหลือครับยังมีอยู่ หมายโดนไปสามคนครับโดนไปสามคนยังมีอยู่นะครับพอ3 2 1มาเลย มาแล้วมาเลย เดี๋ยวนะครับมาแล้วแต่ก็3 นาทีมาเรื่อยครับแต่ก็3 นาทีโอ้โหมาไวมากครับ อย่าทำหนึ่งคน นะก็ยังมีครับเอาโดนครับแรกครับโอ้ยทัน
โดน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 
สีเขียวโดนครับเนี่ยสีส้มโดนครับแรกกันครับหอมอะไรหอมอะไรนะ หอมอะไรครับเอาเลยครับเอาเลยเพื่อนครับเอาเลยเดี๋ยวครับมาเลย โอ้โห โอ้โหแรกครับ ไอ้ไก่ที่ตัวครับไอ้ไก่ที่ตัว เดี๋ยวที่ก่อนครับมา ดูดู เช็คดีก่อนครับเช็คดีก่อน เรียบร้อย3 2 1
มาแล้วขวาสองในห้องในห้อง
ดีครับดีครับซ้ายขวาครับขวาใจเย็น ค่อยมาครับใจเย็น โอ้ยดูมุมก่อนครับดูมุมก่อน โอ้มา ซ้ายเบียร์ได้จับเลยครับโอ้โหด้านในจ้าหอด้านในโดนครับด้านใน ด้านในโดนครับด้านในโดนหอด้านในโดนครับ หอด้านในโดนแล้ว เดี๋ยวครับซ้ายไปขวานะครับซ้ายไปขวาครับที่ดีก่อน
ยิงกดให้หน่อยหลังรถเลย
โอ้ยแรกครับโอ้ยครับแรกครับโอ้โห โดนเต็มเลยครับ ปล่อยมาครับใจเย็นครับสายเกิดยังมีครับสายเกิดยังมี ค่อยๆมาครับอย่าอยู่ที่โล่งครับอย่าอยู่ที่โล่งครับอย่าอยู่ที่โล่ง อย่าอยู่ที่โล่งครับห้ามครับ หาเหลี่ยมหามุมครับหาเหลี่ยมหามุมครับอย่าอยู่ที่โล่งครับอย่าอยู่ที่โล่งไว้ ค่อยๆมาครับใจเย็นโอ้โหระวังครับ เดี๋ยวครับมาระวังครับขอเพื่อนเรียกเพื่อนระวังโดนโอ้โห ว่า เช็คดีครับไว้ครับเช็คดี โอ้โห โอ้โหนะครับโดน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  โดน แรกนะครับอย่าโดนครับพี่แล้วก็โดนครับโอ้แรกครับว่าโอ้โหเดือดครับป้า เช็คดีๆนะครับเช็คดีๆนะครับยังมีอยู่นะครับยังมีอยู่นะครับ เช็คดีๆนะครับเช็คดีๆขอเพื่อนเรียกเพื่อนครับขอเพื่อนเรียกเพื่อนครับเช็คก่อนนะครับเช็คก่อนเคลื่อนตัว เช็คก่อนเคลื่อนตัว